ก็อยากทำตามความฝันสักครั้งในชีวิตกายภาพเนี่ยหนูมองว่าเราต้องดูความองค์รวมดูความพยายามหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะใช่ซึ่งเราก็ ซ้อมมาพอสมควรความมั่น
เออ
ประมาณเก้าสิบเก้านะคะ
เออ
สูงร้อยหกสิบสาม
เออ
ร้อยหกสิบกว่าอยู่
แล้วสิบกว่าอยู่
แต่อาจจะตัวเล็กนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเป็นนางพญาให้ จริงๆแล้วเรื่องส่วนสูงเนี่ยมันคือมันคือแบบเป็นเรื่องที่เราก็ไม่มั่นใจมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะก็คือคิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วแหละอะไรเงี้ยพอทุกวันนี้เวทเวทีของมิสแกรนด์ก็เปิดโอกาสให้คนหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะใช่ความสามารถเอ่ย ความสามารถเอ่ยหลายๆอย่างที่เราก็คิดว่าเราน่าจะมีพอมากกว่าคำว่าตัวเล็กไหว ร่างกายกับใจเนี่ยไหวมากแต่ว่าเสียงหนูอ่ะแม่